สวัสดีครับ ภาษาหล่มกับคฑาเพชร EP สาม นะครับ มาพบกับคำว่า กะด้อกะเดี้ย กะด้อกะเดี้ย ทางภาคอีสานก็เว้ากันนะ กะด้อกะเดี้ยเนี่ยนะครับ กะด้อกะเดี้ย แปลว่า มากเกินไป หรือว่าถ้าทางหล่มนี่อาจจะ จะพูดได้ว่าเป็นไปทั่วก็ได้ เป็นไปทั่ว อืม เป็นไปทั่ว เป็นบ้า เป็นหลังอะไรอย่างเงี้ย กะด้อกะเดี้ย อ่า อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ซังเป็นกะด้อกะเดี้ยเนาะสูอะ มึงซังเป็นกะด้อกะเดี้ยแท้ ก็แปลว่า มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่า เป็นไปทั่วเนาะ เป็นไปทั่วอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าชมคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆออกมาเยอะๆ เพื่อให้ได้รับชมกันอีก สวัสดีครับ